เลี้ยงอีกน้อยไป วิดีโอถ่ายไม่ได้เลย ไม่ว่าใคร ถามว่าพยายามพาเรา อย่านะ ฉันไม่ได้ไปดู ฉันไม่ได้ ถ่ายรูปไม่ได้
คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตั้งมือ เดินมือ สี่ หนึ่ง สองลงสามสี่จันทรงกรดหนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สองจีบตรงหลังสามสี่ หนึ่ง สอง สามกระวัดเกล้า หนึ่ง สองเอียงศีรษะไปด้วยสามสี่ตรงมือจีบเอียงศีรษะตรงมือจีบสองสามสี่รับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ พรมสีหน้าล่อแก้ว
ศิลปิน รักษาศิลปะหลักนำสาว
พันไหม
หัตถกรรมจักสาน
หนึ่งสอง
ผ้าไหมไทย
สามสี่
สร้างรายได้
หนึ่
ให้รา
งสอง
เลี้ยงชีพ
โปรยฝน
พระดำรัส
หนึ่ง
การนำหลัก
สอง สาม สี่
เป็นหลัก
หนึ่ง
เกษตร
สอง
นำ
สามโปรยมือ
สวนน้ำ
หนึ่ ง สอง สาม สี่
ตัว
หนึ่ง สอง สามรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองจีบสอด
ค่ายสุรธรรม
หนึ่ ง สอง
น
สาม สี่
นามสง่าพระมาตา
หนึ่ ง สอง สามจีบปรก
ประธาน คอยปกป้อง
หนึ่งตั้งมือก่อนแล้วก็จีบ
พระทัย
ตั้งมือก่อนหนึ่งสอง
ใจ อยาก รัก
สามเชือกชิ้น
ไม่มงคลตนสา
หนึ่งสอง
รขจร
สาม สี่
ประจำ
หนึ่
โวระ
งสอง
สร้างเสริม
สามผ้าเชิญ
พระประธาน
หนึ่ ง สอง สาม สี่
สม ประสงค์
หนึ่ง สอง
เรื่อง
สามรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามเอียงขาแทงมือลอดแก้วหนึ่ง
ไม่
สอง
ปรารถนา เธอสักกาพระไตรรัตน์ จรัส
ท่าไหว้
โอ้ย
หนึ
ดวงพระวิญญาณ
่ง สอง สาม
สระบุรี
สี่เดินมือ
ผู้มีอาทิสถาน
หนึ่งสองลงสามแทงมือลอดแก้ว
มา เธอ ดวงใจ
หนึ่ง
ใคร
สอง สาม
ปรารถนา
สี่
เธอสักกาพระไตร
หนึ่งสอง
รัตน์
สาม
จรัส สี
สี่
โอ้ยดวงพระวิญญาณ
ท่าไหว้ สองสาม
สระบุรี
สี่เดินมือ
ผู้มีอาทิสถาน
หนึ่งสองลงสามรับ
มา เธอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามหยุดเท้า ม้วนมือ วาง หนึ่ง ไปหนึ่ง สอง หมุน หนึ่ง สอง สามนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนับสอง หนึ่ง สอง สามนับสาม หนึ่ง สอง สามนับสี่ หนึ่ง สอง สามนับหน้าตรง หนึ่งและสองท่าไหว้ หนึ่ง สองเดินมือหนึ่ง สองลงสามพิสมัยเรียงหมอนหนึ่ง สองสามเซต หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สองอีกเซตหนึ่งหนึ่ง สอง สอดสูงลอดแก้วหน้าตรง เร็วหนึ่ง สองช้า หนึ่ง 2 3บัวชูฝั่ง 1 2ขึ้น3 4 3เซต1 2 3 2 1 2 3ลอกแก้มเฉิดฉินเร็ว1 2ช้า1 2 3พมรพร้าว3เซต1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3เร็วช้า1 2ออก3เชิดฉินหมุนตัว1 2 3 4 1 2 3 4หน้าตรง1 2 3ลอกแก้มมือเดียวด้านขวา1 2ช้า1 2 3 4ตั้งมือโกยมือจีบมือ ม้วนมือตั้งมือโกยมือจีบมือ ตั้งมือหน้าตรงตั้งมือจีบมือ ม้วนมือตั้งมือวงกลาง1 2จีบขวาบน2 3 4ซ้ายบน1เอียงซ้ายคลายออก3พรมสีหน้า1 2ขึ้น1 3 4 1 2ขึ้น3และนิ่ง กลิ้งค่อยๆวางมือลงปรบมือโอ้สวยสวย